สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากมื้อนี้เก็บเวทีแล้วเร็วครับ 8 โมง 50 มีกิจกรรมครับ ล้างรถล้างจานให้เรียบร้อยครับ เพราะว่ามื้อนี้น้ำดีครับพี่น้อง ล้างพูดละสองทางสามทาง ล้างพูดละสองสามทางครับ แต่ละแผนกครับ ป้าเห็นหนูเดี๋ยวให้ตะเนียนเอาน้ำไปยังทาง ไปไปไปถือไปซอยกันเลย ไอ้เต้มึงเสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วล้างแค่นี้นะ
โอ้
มันล้างหลายก็ค่อยอีก
ปา
หัวก่อนเอาแต่หัวก่อน
โอ้สุดยอดเลยวะ
เอาแต่หัวก่อน
งานนำ100 โลน่ะนะ
เออนี่เราเส้นใดยังสิว่าพ่อด้านอย่างว่า
ไปเร็วๆเลยเจ้าเหาะไปเลยเด้อ
ปราสาทเท่านึงมัน
แล้วแล่นเส้นแดงเส้นสองที่ป่ะแล่นง่ายกว่ากัน
ทางไหนง่ายครับ ไปทางนั้นนะ
ต่างกันอยู่2 นาทีห่างกันแค่1 กิโลนึงไหมสองเส้น
สิ่งไหนก็ได้มีค่าเท่ากันละ
ดีเลยล้างดี
ว่าครับผมหลักขึ้นเดี๋ยวพอละ
พอล้างเนี่ย
ไปครับไปครับพอภาพพอภาพไปเลย เร็วเร็วเร็วอาศัยความเร็วเพราะมันนายอำเภอตอนนี้เราคันได้ตื่นเขานอนอยู่ <laughs> พูนพวกผมโลคนนูอีกพุ่นน่ะบ่แล้วกินข้าวพร้อมหมดละอันนี้ก็3 โมงนึงนะว้าอันนี้หากะ3 โมง หลังแล้วก็ปลายลายเท่านั้นเนาะนั่นแหละนั่นแหละเงา รถปั่นแล้วกันมูไปแล้วครับ มาล่างกันมูแล้วกันมูแล้ว อันนี้ก็เหลือกินข้าวกินน้ำพุ่นแล้วครับก็อันนี้ได้ออก จากมันล่างชาติใดของมัน เต้เต้เพราะว่าต้องขับรถแทนไตเติ้ลครับ จากที่สอนให้ปีกายนี่ครับ เอ้ยปีก่อนดิเต้เต้สอนให้ปีก่อน ครับให้ขยับรถให้โน่นนี่นั่น หน้าเวทีเพราะว่าสอนไปแล้วบอกว่ามันบ่มีผู้ใดใจดี ซื้อรถคันเป็นล้านมาให้มันลองให้มันขับหัดขับดอก ครับ คันคนมันจีเป็นมันกะ เผลอๆปั๊บโดดขึ้นรถไปเลื่อนอันนั้นอันนี้จักเขาบอกบ่บอกครับมัน อันนี้ถ้าคนไฟรู้ครับ ไฟเป็น ถ้าคนบ่อยากเป็นเนี่ยเขาบังคับไปมันยังบ่ไปเลย ครับแต่ทุกอย่างมันคืออาชีพครับ พอขับเริ่มเป็นแล้วก็ให้ไปสอบใบขับขี่ครับทีนี้ เราจะมาเอาประสบการณ์จากทั้ง ที่รถบ่หลายก่อนครับรู้คุ้นรถว่า เป็นจั่งซั้นจั่งซี้แล้วเราก็ นำกันเข้ากรุงเทพซะแล้วครับบัดนี้นะถ้าผ่านกรุงเทพได้รอบแรกคือจบเลยครับ เก่งละเด็กน้อยเพราะว่าถ้ามันเบิ่ง GPS เป็นก็ จบแล้วครับสมัยก่อนเนาะผมไปเล่นหมอลำนี่ เบิ่งแผนที่เอาครับ เดี๋ยวนี้สบายขึ้นมาครับ นี่อันเว้าเรื่องปัญหาเมื่อวานนี้ ที่ผมบอกพี่น้องไว้ว่า ผิดพลาดหม่องใดน้อยหนึ่งคือ ห้องน้ำครับนี่มาอยู่หม่องหน้าเกือบตรงตู้ลำโพงฝั่ง ซ้ายเลย ครับ แล้วน้ำไหล น้ำไหล น้ำไหลลงมากลางเพียครับพี่น้องเห็นปะ ครับนี่คือปัญหามัน เบาะร้องหลกมันมีขี้เถ้าอีกเด้ คนละตัว โจ้อยู่ใส่วะ เอา โจ้ โจ้ บ่อุ่นเข่าอันนี้ต้มเทียนก็ลองต้มเบิ่ง ต้มเบิ่งตัวหนึง ขี้เถ้าบ่ออกเตี่ย
โอ้บ่ดอกเปียกขนาดเลย
แม่นหนูอันตัวเนี้ยหนู
โอ้ทำไมต้องต้มน้ำดีกว่า
ต้มน้ำลูกคุณเนาะ
ครับ
หม้อมาข้างต้มน้ำเนี่ย
ข้างแก๊สหรือข้างอันนี้ข้างไหนก็ได้
เอาแม่เอาไว้บักเขียบักกูบักเขียนะเอาไป
ผู้ใด
เอาลงไปกินนี่
โอ้ผู้ใดเตรียมกับข้าวก็เตรียม
เขาจะมากองไว้เหลือให้เจ้าเลือกงานวันนี้ ไปทางไหนเพื่อเราพวกเห็นเขามากองไว้
เร็ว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 ผู้ใดอุ่นข้าวก็อุ่นเร็ว เฮ็ดยังไงเฮ็ดแยกกัน
เจ้าเหลือบนนู่นเต็มหม้อแล้วหุงไว้เมื่อคืน
เกสได้บอกไว้น่ะ ถ่ายก็มาขึ้นอ่ะ ปล่อยเอาทีมเนี่ย
มามามา
จะบอกไว้เนี่ย
อันนั้นน้ำกินเด้อนะอร่อยน้ำกินเด้อนะเดี๋ยวไปกรอกเอาไหมเทน้ำกินใส่กระติกก่อนก็ได้
โอ้ส่วนข้าวกูเลย
อ่ะเทน้ำกินใส่กระติกตอนนี้แบกน้ำให้จากทางนะครับ
เอาหน้าบอกเลยไหม
โอ้ยเทอย่างปานนั้นขี้ฝุ่นอยู่ดักเลยที่
แล้วพี่ ได้แล้วพี่เดี๋ยวเห็นมาพี่เติ้ลไหม ไปจุกมองข้างซ้ายไหมแล้วเห็นดักรถอยู่ขึ้นนี่ไหม
เออนั่นแล้วมันคือว่าปรับไหมปรับแล้วดิ
ปรับไม่ยังกว้างกว่าน้อยนึงแล้วขี่ไปน้อยก็ดีของที่เก่าไหม
หาแนวดึงฮะว่าหา
มาข้างหนึ่งข้างอันนี้ฮะเนาะประสานน่ะ
ตามไปตามมันรีตัดติ๊กเกอร์ออกอีกน้อยนึงกับว่ากันไปท่านนะ
เออตัดสติ๊กเกอร์ออกจะดี
เนี่ยก็ตัดออกอีกน้อยนึงท่านวะ ไปขับรถมากูยังว่าอ่ะมันเห็นได้ยังไงวะนี่
แล้วเชื่อเงินอ่ะมึงเหรอ
ครับก่อนนี้ออกไปก็เฮ็ด
พ่อลวกเอาลงคนละตัว
หนูเฮ็ดยัง
มาคืนตีน่ะ
เรียบร้อย โอ
มีตัวทั้งหม้ด
11ครับ
เขาไม่ได้10ตัวอยู่เนี่ย
อ๋ออันนี้ หลายมือลงกันนั่นบ่
11 เด้อไอ้หมักไอ้หมักอันนี้เจ้าเอาในถุงย่างเดียวบ่
มันมีตัวนึงอยู่ข้างนอกถุงอยู่เลย
เออมีอยู่ต้องมีขังตัวนึงยุ่งนอก
เอา
แสดงว่าหนูไม่ได้รุ่นนี้เลยเนี่ยเนาะ
ออกมาเลย
หมูเยอะ
หนูท้องขาว
ครับเฮ็ดซอยกันก่อนเอ๊ยอยที่ข้างเส้นนี้เห็นบ่
ข้างที่ย้ำเนาะ
โธ่ จริงจังนะวะ
โอ้ยแข็งแกร่ง
เฮ็ดอย่างอีก
ถังสกปั่น
เอาสิเอาสิไอคิดแผนยังออกแล้ว
ว่าเดี๋ยวมัน ลูกคน
ไอคิดยังออกแล้ว
ไว้ต้มน้ำ
ต้มน้ำลงคนนะเตีย เออเอาอันนั้นไว้ล้นก็ได้ ต้มใส่อันนี้ก็ได้ไหมต้มเลย รู้ว่าคิดแผนยังออกเมื่อกี้นะ
กับจวดกับจวดแม่กับจวด
เออแต่ละไร
ยังแผ่น กูได้อีก
<laughs> คิดกับเขาเมนู เดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับฝ้าวหลบคนหนูช่วยกันกันไปเนี่ยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ